สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับกับพ้าสู่วีแกนคูซินทารันกับเชฟเป้และปู่จากฟิวเวอร์แพลน,นะคะ่ะวันนี้วันที่18ของวีแกนคุกกิ้งชาเลนจ์ของเรานะคะดุเดือดขึ้นเรื่อยๆเลยอร่อยขึ้นเรื่อยๆจริงๆอ่าวันนี้เรามาเริ่มจากการจับประเทศก่อนเป็นอย่างแรกว,วันนี้ไปให้ปู่จับบ้าง country <Yes. S 3> หรอ yes ไม่บอกเป้หรอไม่บอกเป้หรอเป้ให้เป้เดาว่าเป็นประเทศอะไรอยากไปจับหมดเลยเป้อยากไปอินโดคล้ายๆอินโดละคล้ายๆคล้ายๆอินโดอินเดียผักผักแ <Indo. S 2> ขนงแขนง <India. S 2> <laughs> <laughs> ไมรู้ได้ไงวะจริงะเนี่ยใช่เนี่ยจับขึ้นมาเป็นแขนเลยขอเป็นเทมเป้แล้วกันไม่ใช่ซมซ o s o r วันนี้เป็นประเทศอินเดียที่เราจะทําด้วยเต้าหู้แล้วก็เป็นผักคแเนเริ่มจากการนำเต้าหู้แข็งมาหั่นเป็นไซส์พอดีคำปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยจากนั้นนำเข้าแอร์ฟรายที่200องศา20นาทีค่ะนำแขนงมาเด็ดก้านออก และหั่นเป็น3ส่วนจากนั้นหั่นมะเขือเทศเป็นไซส์ตามที่เราต้องการตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปใส่หอมลงไปผัดตามด้วยกระเทียมพอสุกดีใส่มะเขือเทศลงไปผัดเล็กน้อย ใส่ถั่วเลนทิวสีแดงตามลงไปคลุกเคล้าเล็กน้อยจากนั้นใส่น้ำซอปผักลงไปให้ท่วมส่วนผสมในกระทะคนให้ส่วนผสมที่นอนก้นกระจายตัวออกจากนั้นใส่ผงไสซ์มิ่ลงไปซึ่งประกอบด้วยผงกะหรี่พริกปน่นและผงยีร่ร่าคนให้ผงละลายเข้ากันดีจากนั้นตั้งให้เดือดล้วลดเป็นไฟกลางสามารถปิดฝาหม้อเพื่อให้สุกเร็วขึ้นได้ค่ะ แต่ให้มันเปิดมาคนบ้างเป็นครั้งคราวเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีอะไรติดก้นกระทานะคะปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยคนให้เข้ากันและชิมรสชาติให้พอดีตัดรสด้วยน้ำมะนาวจากนั้นใส่ขนงลงไปพยายามกดให้จมในหม้อเพื่อให้เขาสุกหรือสามารถนำฝามาปิดก็จะช่วยให้เร็วขึ้นได้คะ่ะใส่น้ำกะทิลงไป คนส่วนผสมให้เข้ากันและให้เขาเดือดอีกรอบจากนั้นใส่เต้าหู้ที่เราแอร์ไฟไว้ลงไปเท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ เป็นเมนูที่18ปาหรือว่าเป็นมาซอดาวนะก็คือแกงอินเดียที่อยู่บนท้องฟ้าเหรอดาวที่ต้องฟ้า <Okay. S 2> แกงแบบอ่ะแล้วอันนี้อะไรอันนี้ก็คือแผ่นแป้งตอร์เจล่าจากอาทิตย์ที่แล้วอืมแล้วก็เอามาก็คือ<ำ>ถามอย่าง,งั <c oughs> ้นเป็นคนเข้าบมอทอนเอง <c oughs> แล้วก็อันนี้นะก็เป็นผักะแขนงเนานะเอามาใส่เมสกับอาหารอินเดียก็ดกดูเข้ากันได้นะแล้วเต้าหู้ก็เอาไปอบมาตามสไตล์ที่แบบอารมณ์ว่าอยากให้มันขึ้นสีก่อนนะมันจะได้ดูน่ากินมากขึ้นเหมือนอาหารไทยเนาะคล้ายแต่น่ากินมากเลยเออหืมหืมหื texture ถั่ว <te> ดีมากเพมขน้นอร่อย,ยตั้งแต่ก่อนใส่กะทีแล้วจริงไม่ใส่กะทิก็อร่อยแล้วนะ แม,ม้ว่ามันอร่อยเพราะว่าน้ำสต๊อกอืมใช่น้ำมันหวานนี่ค่ะต้มมันฝรั่งเลยอะดาวดาวดาวอืมเข้ากันนะอืมดีงามอะ่ะจริงๆแล้วดาวมันแปลว่าบีนเนาะดาวมันแปลว่าสปริต l e g u m สปริต t l e g ม m um. อ่าซึ่ง l e g u m ก็คือพวกเ e n t i l p e อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืออร่อยมากเลย แล้วเมนูพวกนี้ก็เป็นเมนูที่แบบโปรตีนสูงก็คือแค่ไอ้เจ้าถั่วเลนทิลก็โปรตีนสูงแล้วมาเจอเต้าหู้อีกเนาะแล้วมาเจอไขมันก,กินแล้วอิ่มเลยอยู่ท้องเมนูนี้เราก็มีผักมีไฟเบอร์เยอะเลยนะจริงทุกอย่างในจานมีไฟเบอร์หมดเลยคือดีมากลองกินแยวขนาน่อยดิยังไม่มีก้อนนี้ให้พูเนี่ยว้าวที่ตั้งใจไม่ตัดนะจริงเหรอเต้าหู้เหมือนลูกชิ้นปลาเลยอะมันกัดเข้าไปทั้งอันได้จริงเหรอกัดมาตรงนี้อ,อ้าวหืม อร่อยอืออร่อยมากใครเป็นมือใหม่ที่ไม่ค่อยได้กินถั่วอะทำวิธีนี้ไปว่าไม่เหมือนกินถั่วนะมันมันนุ่มมันเบลนด์อินเข้าไปเลยเหมือนแบบพิเร่์อะอร่อยมากก็วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่รู้สึกว่าประสบความสำเร็จกับการทำอาหารเอเชียเนาะอืมอาหารอินเดียจริงๆเราทำได้ยากเนาะจริงแต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นอินเดียแบบอินเดียจ๋าๆเลยอะปูว่ามัน มันจะเครื่องเทศหนักมากเลยะ่ะอินเดียจริงๆเลยนะจริงๆเลยลแล้วมันก็ออยลี่ด้วยปะมากๆปูเคยทำครั้งนึงแล้วมันไม่อร่อยปูไม่กล้าใส่น้ำมันแล้วปูก็ไม่ได้ใส่กะทิตอนนั้นคือเหมือนเอาเครื่องแกงมาผัดผัดผัด,ผด,ผดกับน้ำแล้วก็ใส่แบบถั่วลงไปเลยอะไรเง,งี้ยคือไม่อร่อยเลยคือมันก็มีความมันนิดนึงหละอ,อาหารนี้เดียวคือมันแบบมันเหมือนกินน้ำมันทั้งขวดอจริงๆเหรออืมแต่ว่าเอามาทำเองเราแบบดีพอมันเป็นฟิวชั่นนิดนึงแล้วเรารู้สึกว่า เครื่องเทศมันก็ไม่หนักไปอยู่ในเลเวลที่เราก็แบบอร่อยแล้วก็กินได้เพราะจริงเครื่องเทศมันดีเนาะเป็นยาแบบปกติเขาจะใช้กีในการผัดก็คือเป็นไขมันจากสัตว์ใช่ปะไขมันวัวหรอหรือว่าไขมันอะไรไม่รู้อะซึ่งอันนี้นะก็จะเห็นว่าไปใช้น้ำมันมากกอะแต่ว่าไม่ได้ใช้เยอะใช้แค่นี้เดียวเอาให้มันแบบผัดหอมนอนแรกให้มันสีสวยแล้วก็อาจจะได้รสชาติความมันนิดนึงซึ่งจริงถ้าใครไม่อยากได้น้ำมันไม่ต้องใส่เลยก็ได้เพราะว่าสุดท้ายอะกะทิมันก็จะให้ความมันขึ้นอูมามิใช่แล้วก็ แปลว่าจุดเด็นและถ้านา้ำกระตอกผักเราอร่อยอ,อจบข่าวเป็น,นเมนูที่18แล้ว,ว่าประสบความสําเร็จค่ะใครที่ยังไม่ได้ดู15 16 17นะย้อนไปดูได้เมือ่อ3วันที่ผ่านมาในวีของ Asian Food เนาะหรือว่าใครยังไม่ได้ดูวีของ w เ s t e r n กับวีของไทย<ะ>ย้อนไปดูได้สนุกสนานนะคะแล้วพรุ่งนี้จะเป็นอะไรมาติดตามการวันต่อไปนะคะ